อย่าสิงหนูเยอะนะคะ <laughs> หนูเห็นนะมีคนบอกว่าแบบเออรอรอสิงอยู่ให้หาพระดีๆไว้ด้วยอะไรอย่างเงี้ยก็เออใครแนะนำพระดีๆได้ก็บอกหน่อยนะคะ <laughs> หนูว่าทุกคนน่าจะอยากเป็นแฟนสาวของแบมอะค่ะ ก็ทุกช็อตแล้วกัน <laughs> ไม่ใช่ไม่ไม่ก็จริงๆ เอ็ม วี สวยค่ะ สวยทั้ง เอ็ม วี เลย แล้วก็รู้สึกว่าเป็น เอ็ม วี ที่ใหม่อะไรแบบมีอะไรใหม่ ๆ ให้คนดูค่ะจับว่าใครเป็นนางเอกเหรอคะ
เคยเล่น ใช่มีใครเป็นนางเอกใช่
ก็ดูแล้วก็ลุ้นๆค่ะว่าเขาจะทายกันเป็นใครบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ความรู้สึกเราเป็นไงบ้างกับการร่วมงานใน เอ็ม วี คนแรกของแบมแบม
ก็เอ่อตอนตอนที่ได้รับชวนไปก็ตื่นเต้นค่ะ เพราะว่าแบบเออเป็น เอ็ม วี ที่ ดูจากบอร์ดแล้วแบบน่าสนุกมากๆ แล้วพอได้ไปทำงานกับทีมจริงๆ ก็รู้สึก enjoy มากๆค่ะ
สวยมาก
อืม
แบบว่า teaser ที่ออกมา
อ๋อ <laughs> ขอบคุณค่ะ
เป็นไงบ้าง
ก็เอ่อลุ้นค่ะ ตื่นเต้นอยากรู้ว่าแบบถ้าคนเห็น เอ็ม วี แล้วเขาจะรู้สึกยังไงกันบ้างค่ะ
แต่ตอนแต่
ตอนแรกต้องปิดเป็นความลับไหมณิชาลูกตอนแรก
เออ
อะไรนะคะ
ต้องปิดเลยไหมว่าแบบ
ก็ต้องปิดค่ะ เพราะว่าเหมือนก็ต้องรอให้โปรเจกต์มัน run ไปตามงานของเขาด้วย
มีแฟนเก่ามาจับโป๊ะอยู่เรากลัวไหมตอนนั้นนะตอนที่เราเออ
จับว่าใครเป็นนางเอกเหรอคะ
ใช่มีใครเป็นนางเอกใช่
ก็ดูแล้วก็ลุ้นๆค่ะว่าเขาจะทายกันเป็นใครบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ใช่
เล่าบรรยากาศตอนถ่ายทำให้ฟังหน่อยสิว่าเป็นยังไงบ้าง
ตอน
โอ้สนุกค่ะ เพราะว่า มันพูดได้เยอะหรือเปล่า แต่ว่าใน เอ็ม วี ได้ได้ลองเล่นได้ลองทำอะไรหลาย ๆ อย่าง ซึ่งก็ทีมเขาทำงานแบบเร็ว แล้วก็น่ารักกันทุกคนเลยก็ enjoy มากค่ะ
อุ๊ยแต่ mood mood แค่ teaser มันหวานมากมัน sweet มาก
เออก็ฟินอยู่นะ
ค่ะ มันก็เป็นไปตามเพลงตามเนื้อเพลงอะไรแบบนั้น อืม
มี มีแบบช็อตอะไรที่แบบอยากให้แฟนๆรอกรี๊ดไหม spoil นิดนึง
โอ
spoil นิดนึง
้ ก็ทุกช็อตแล้วกัน <laughs> ไม่ใช่ไม่ไม่ก็จริงๆ เอ็ม วี สวยค่ะ สวยทั้ง เอ็ม วี เลย แล้วก็รู้สึกว่าเป็น เอ็ม วี ที่ใหม่อะไรแบบมีอะไรใหม่ ๆ ให้คนดูค่ะ
เคยเล่นอะไรเป็นแบบรูปแบบนี้มาก่อนไหม
ไม่เคยนะคะ หนูเล่น เอ็ม วี ไม่เยอะด้วยค่ะ แล้วก็อันนี้มันเป็นอีก mood หนึ่งที่แบบเออด้วยเพลงอะไรด้วยมันก็น่ารักขึ้นอะไรเงี้ยค่ะอืม
แฟนๆควรจะไปอยู่แบบโพไหนแฟนสาวคุณแม่หรือว่า เออใน
หนูว่า
นี้
ทุกคนน่าจะอยากเป็นแฟนสาวของแบมอะค่ะ
มีอะไรจะบอกแฟนๆเขาไหมถ้าเห็น
ค่ะ
เอ็มวีแล้วเป็นยังไง
ถ้าเห็นมันวีออกมาแล้ว
ก็เอ่อ
ให้พูดตอนนี้เลยนะ
อย่าสิงหนูเยอะนะคะ
จริงเลยเหรอ
เฮ้ย
ว่า
จริงเลยเหรอ
หนูเห็นนะมีคนบอกว่าแบบเออรอรอสิงอยู่ให้หาพระดีๆไว้ด้วยอะไรอย่างเงี้ยก็เออใครแนะนำพระดีๆได้ก็บอกหน่อยนะคะ
อนุญาตให้แปะหน้าไหมคะ
ค่ะ
อนุญาตให้แปะหน้าไหมคะ
เออได้ค่ะตามอัธยาศัยค่ะ
มีข้อความอะไรแขวนที่ที่หน้าณิชากระจกไหม
โอ้ยได้เลยค่ะ enjoy ให้เต็มที่ค่ะ แบบทำทำงานออกมาก็อยากให้ทุกคน enjoy แล้วก็สนุกกับงาน อืม
โอเคนะฝาก เอ็ม วี หน่อยอาจจะได้ติดตามกันเมื่อไหร่
ค่ะ ก็ฝากติดตามด้วยนะคะ ไปเชียร์เอ่อแบมแบมกันเยอะๆนะคะ เขาตั้งใจทำมาก แล้วก็ทีมเขาทุกคนแบบตั้งใจทำกันมากๆยังไงก็ฝากติดตามด้วยค่ะ
โอเคขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
ณิชาขอภาพนิ่งนะคะ
ติดตามข่าวบันเทิงได้ที่ NineEntertain ทุกช่องทาง กดไลค์กดแชร์ด้วยเนาะ